เฮ้ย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 ใครดูคลิปนี้อยู่น่ะไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้กดได้นะคนหนึ่งไลค์ถ้าไม่กดแล้วก็ เอารออะไรอ่ะกดดิเฮ้ย เป็นไรครับเพื่อนมองหน้าพี่แอ๊กแล้วคิดว่านายจะได้เมียยังไง ได้เมียอะไรนูบโถยก็แค่มองพี่แอ๊กที่แบบมันช่างสวยงามเหลือเกินนะโอ้ยข้างหลังสวยเลยเพื่อนนะก็ใช่อยู่ว่าที่ว่าลุงไม่สามารถทำอุปกรณ์ที่ได้ไปแล้วแต่โอ้โหนี่ลุงขายลุงก็น่านะมันต้องมาขายนะไม่งั้นเราก็ไม่มีตังค์เลยนะนั่นดิเพื่อน ยังดีกว่านายเบสของนายนะเฮ้ยไม้มันคือไม้เบสบอลที่ดีที่สุดเลยบอกว่าดีกว่าพวกนี้นะโอ้โหบังอาจมาเอาไงดีทรงเม็ดเล่นแม่งไหมโอ้ยใจเย็นก่อนมันก็ใช่ว่าไม้ว่าเป็นไม้ที่กระจอกแต่มันก็ดีนะอ๋อทำไมอย่าคิดอย่างนั้นน่ะก็ดีไงเอาไปฟาดหัวแกไงนุ๊บบี้มาขอโทษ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 นั่นแหละเงียบปากไปเฮ้ยทำไมเนี่ยเบื่อเบื่อล่ะมี item สองอย่างแล้วมีไม้บอลที่โหดที่สุดแล้วมีอะไรอะ pickaxe ที่เร็วที่สุดเดี๋ยว ที่ขุดที่เร็วที่สุดกาก ใครตั้งชื่อเนี่ยไม่ตั้งนะไม่รู้นะเฮ้ยเอาล่ะน่าเบื่อจริงเลยเฮ้ยไปเดินเล่นดีกว่าเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยไม่ได้แกต้องเฝ้าร้านกับฉันไม่ จะไปกับเอิร์ธนะเฮ้ยแกต้องเฝ้าร้านนะเข้าใจไหม โอเคโอเคงั้นเอิร์ธฝากเที่ยวนะ เดี๋ยวนะมันมีฝากเที่ยวเหรอเออก็น่าเพื่อฝากเที่ยวนะโอเคได้ เออไปดีกว่าเอาเฮ้ยจอนนี่ว่าไงไม่มีกันนานเลยเจ้านายสวัสดีฮะอ๋อว่ายังไงจอนนี่ทำอะไรที่นี่เนี่ยก็ผมมาเดินเล่นนะฮะ เดินเล่นกันเหรอโอ้โหเดินเล่นให้กันนี้โอ้โหแต่ว่าเฮ้ย นี่มันโรงพยาบาลนี่นะโหใหญ่มากเนี่ยฮะใช่นะฮะก็ เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากๆนะฮะมันก็ต้องใหญ่ดิไม่ใหญ่ยังไงจะพูดอะไรกันแน่เจ้านี่ฮะ ไม่มีฮะก็แค่ว่าถ้าเจ้านาย เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ไปโรงพยาบาลนะฮะทำไมอ่ะพูดเลยกับว่าจะมีลางร้ายเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่มีนะฮะก็แค่เป็นรู้สึกเป็นห่วงนะฮะ เป็นห่วงนะแหมคงไม่มีใช่ไหมไม่มีฮะแล้วจะไปไหนฮะจะไหนฮะจะไปไหนอ่ะก็อาจจะไปเรื่องแถวนี้ไปเปล่านี่ ไม่ดีกว่าฮะผมเดี๋ยวผมมาทำธุระนะฮะอ๋อเหรอโอเคก็คราวหลังก็มาหาบ่อยๆนะคิดถึงนะครับได้ฮะโอเคขอบคุณมากนะนี่เฮ้ย เจอนี่ไม่ได้เจอตั้งนานเลยแต่โรงพยาบาลก็ใหญ่ได้เนี่ยใหญ่มากๆเลย เฮ้ยหวังว่าเราคงไม่ต้องคอยโรงพยาบาลมั้งเพราะว่าค่าโรงพยาบาลมันช่างแบบ แพงแพง เอาไงดี ไปเดินเล่นดีกว่าไปตกปลาเงี้ยเฮ้ย เอาละโอ้เฮ้ย น่าอะไรวะเนี่ยโหเฮ้ยอะไรอ่ะเนลซี่เฮ้ยระวังรถเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ที่นี่ไหนเนี่ยทำไม บ้านมันสวมมุมนี้เนี่ย
<laughs> สวัสดี
อ๋อ เฮ้ย แม่มดนี่
<laughs> เสียมารยาท
ขออนุญาตเอ้ย คุณคือใครอ่ะ
ฉันคือแม่หมอยา
อ๋อ คุณช่วยผมไว้เหรอครับเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
โอ้ย แล้วผมไปแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นดีๆผมก็สลบนี่เลย
<laughs> เธอโดนรถชนนะ
โดนรถชนเหรอโอ้โหไม่น่าเลยโอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหม
อ่ะมันหนึ่งสึกโอ้ยเจ็บ
น้องพักก่อนน้องพักก่อน
โอ้ยเดี๋ยวผมไม่มีเวลาต้องพักโอ้ย โอ้ยโอ้ย แม่หมอทำไมผมรู้สึกตัวหนักๆอะแม่หมอ
<laughs> ไม่แปลกใจว่าเธอเพิ่งโดนรถชนมา
โอ้ยเหรอโอ้แต่ผมหนักมากเลยโอ้ย โอ้ยแล้วกี่วันผมจะหายเนี่ย
<laughs> อีกไม่นานหรอกนะประมาณสัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์หนึ่งโถ่เอ้ยแล้วใครมาช่วยผมวะเนี่ย เออ นั่นมีคนอยู่ไหมอ่ะใครอ่ะ
น่าจะเป็นคนที่คนชนรถเธอนะ
อะคนที่ชื่อขับรถชนผมเหรอโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยคุณอ่ะโอ้โอ้ ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ ทำไมคุณไม่มาดูตาม้าตาเรือเนี่ยผมกำลังเดินเล่นเนี่ย ผมขอโทษจริงนะเพราะนี่ผมกำลังไปส่งของนะครับโถ่เอ้ย โอ้โหรถคันนี้โห ไม่ไปต่างโลกกระบุญเนี่ย ผมขอโทษจริงนะผมขอโทษนะครับอ๋องั้นเดี๋ยว ผมจะรีบส่งของนะผมมาชดใช้คุณได้นะครับชดใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะรักษาคุณให้เองครับอะไรนะจะค่ารักษาให้ผมเหรอใช่ครับผมจะมันคือหน้าที่นะครับผมขอโทษจริงนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมต้องไปส่งของนะขอโทษจริงขอโทษจริงครับ โอเคโอเค
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดเลย
โอ้โหเสียงเปลี่ยนทุก part เลยเปลี่ยนทุกรอบเนี่ยก็ใช่อยู่ว่ามันไม่น่าให้อภัยแต่ผมไม่ได้อะผมก็ รีบมาดูไงเอ้า นี่มันคือบ้านที่ผมสงสัยว่าคือว่าอะไรอ่ะมันคือบ้านแม่หมอเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วด้วยนะเสียงเล็กๆโอ้โหแล้วทำไมแค่นี้เนี่ย
ฉันก็เป็นหมอพื้นบ้านทั่วไปในการรักษาคนนั้นนะ
อ๋อเหรอโอ้ก็มียามาอย่างนั้นเอายารักษาให้ผมนะผมจะต้องเดินโอ้ยเจ็บ ผมรู้สึกช้ามากเลยโอ้ย น่าจะมียาให้ผมวิ่งเร็วขึ้นมานะ
มันก็มีแต่ว่ามันใช้วัตถุดิบเยอะมากๆเลยนะ
มากๆเลยเหรอ โอเคแล้วมียาช่วยให้กระดูกผมกลับมาใช่ไหมคือผมขาหักใช่ไหมเนี่ย
ใช่กระดูกเธอหักหลายที่เลยนะ
หลายที่เหรอโอ้โห แล้วจะไงผมกลับได้โอเคผมขอกินยา
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวกินแล้วโอ้โหไม่สนละ
อย่ากินมันนะอย่านะ
กิน กินหมดกินหมดกินหมดโซยหมด หายสิหายสิกิน กินไป
อย่าก็อย่าไงอย่า
โอ้ยอร่อยจังเลยแบบโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย
ก็บอกว่าอย่าไงเฮ้ย
โอ้เสียงเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ย
ก็เพราะแกแหละเฮ้ย
<laughs> ขอโทษแต่ผมคิดว่ากินแล้วจะหายแต่ไม่ได้ช่วยเนี่ย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากแย่กว่าเดิม
แย่แล้วเนี่ยโถ่โหยบ้าเอ้ย ทำไมผมจะหายเนี่ย
ฉันรักษาเธอได้แค่พื้นฐาน หากเธอจะรักษาแล้วก็
แล้วก็ทำไง
เธอจะต้องไปหาหมอไง
หาหมอใช่แล้วคุณไม่ใช่หมอ
ฉันไม่แค่หมอบอกว่าพื้นบ้านนี่บอกไปไง
เสียงเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆเริ่มเป็นแล้วโอ้ยพาไปทันโถเอ้ยโอเคโอเค แล้วถ้ารักษาหมอพอรู้ไหม
ก็กำลังจะแพงอยู่เหมือนกันนะ
แต่ไม่เป็นไรดิเพราะว่าอันนี้ผมก็ให้เขาจ่ายค่ารักษาได้นะ
เกรงว่ามันจะไม่พอ
ไม่พอยังไงอ่ะ
มันแพงมากๆเลยนะ แค่จ่ายให้นี่ก็เพียงพอแล้ว
ก็คือประมาณว่าไอ้เจ้าคนที่โซผมเมื่อกี้มาฉายขั้นนี้ก็พอแล้วแต่แล้ว แล้วโรงพยาบาลมันแพงงั้นเหรอ
ก็ต้องแพงสิค่ารักษาค่าผ่าตัด
อ๋องั้นเหรอ โอเคได้เอาละขอบคุณมากครับหมอผมมันจะไปนะ
ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ1 สัปดาห์จึงจะหาย
1 สัปดาห์ได้โอ้ย โอ้แต่ว่า เราจะไปรักษาโรงพยาบาลอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตึกก็ใหญ่ใหญ่ เอาไงดีใช่เรามีอุปกรณ์หาเงินนี่หว่าถ้าไปฆ่า monster ได้เงินแต่โอ้ยเดินช้าอย่างนี้ ที่คุณเลือกสุดโลกโอเค แต่ถ้าไปขอตังค์จอนนี่มาไม่ ตอนนั้นไม่ขอตังค์จอนนี่เด็ดขาดจอนนี่เป็นอย่างเพื่อนเราเราจะไม่ยืมตังค์เขาเด็ดขาดเราต้องหาเอง เอาละมาแล้ว ฮึบ เจ้าเหมืองเอ้ยหาเงินในเหมืองก็ได้โอ้ย เดินช้าเลย โอเคมีไม้ไม่มีไม้โถ่โอเคโอ้โหเฮ้ยเร็วงั้นเนี่ยที่ขุดนี่ไหนว่ามันกากไง โอเคเคยขุดโอ้ย ขุดเร็วไม่ได้ถ้าขุดเร็วเกินเราจะขาเพกเอ้ย เอ้ยจุบจุบจุบโอ้ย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 โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บมา เอาละนี่คงพอค่ารักษาอยู่มั้งต้องพอนะต้องพอแหละ ถ้ามันแพงขนาดนั้นก็นะโถ่เว้ย โอเคโอเค ถือว่าจะเป็นผู้กอบกู้ไม่แลกกลับมา ขุดได้จากเจ้าพวกไอ้ราชานั่นนะ แต่โอ๊ยของดีเก็บไว้ก่อนอะไรลูกเก็บไว้ก่อนปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บไว้ก่อน โอ้ยลำบากจังเว้ย เฮ้ยขาก็เพกด้วยอะไรด้วยโถ่ย ปุ๊บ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 โอ้ยเฮ้ยเพชรเหรอเฮ้ยเฮ้ยเพชรเหรอ เอา พูไดมอนด์ เอา เพชรกระจอกโอ้โหอะไรเนี่ยเพชรปลอมเหรอ เฮ้ยอย่าไปหลอกให้ใจดีโถ่เอ้ยเฮ้ยคนยิงขาไม่ดีอยู่ กระดูกหักหลายส่วนโดนรถชน ไม่ไปต่างโลกกระบุญหัวแล้วโอ้โห โอ้ยมืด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 โอเค โอ้ยโอ้ย นี่คงเป็นเพชรปลอมเนี่ยโถ่เอ้ยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย บ้านน่ะเพชรจริงโอ้โอ้ โอ้โอเคเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยโอเคนี่เราก็จะมีค่าไปรักษายาโอเค ขอผ่อนได้ไหม ผ่อนก็ได้ขอผ่อนดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องผ่อนต้องผ่อน โอ้ยโอเคถ้าเพชรกระจอกกระจอกนี่สามารถที่จะไป ใช้งานต่อแล้วนะจะยอมเลยใช้เลย เอามานี่มานี่ เอามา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 มา โอเค โอเคโอ้ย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  โอ้ยขึ้นพยายามหน่อยพยายามหน่อยพยายามหน่อยขึ้นไปขึ้นไปพยายามหน่อยขึ้นไปโอ้ย ขึ้นไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยสโลว์เลยมั้ยเดินช้าโอเคเรายืมเตาเผา <laughs> ไม่ยายดีกว่าตอนนี้ถ้ามันเผาเจ้านี้ได้ก็เราก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเลยนะเนี่ย โห เอาเหล็กไปเผาได้น่าจะโอเคเลย มาสู้ชีวิตเอิร์ธ สู้ชีวิตสู้ชีวิต ไม่ยายผมขอยืมหน่อย
เอ้ยอะไร
ยืมหน่อยนะ ยืมหน่อยโอเคเผาว้าว เผาด้วยเฮ้ยนี่มัน โอ้ กลายเป็นเพชรจริงด้วยโอ้โคตรเจ๋งเลยว้าวเพชรนี่เผาหนึ่งเพื่อใช้งานได้เนี่ยอุ้ยชอบเอ้ยชอบเลยรักเลย
เอามาให้จ่ายค่าฉันด้วย
ผมมีโอเคผมจ่ายนี่แหละเอาไปเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะโอเคไม่ยากโอเคผมเพชรประมาณนี้แหละ เอาล่ะสถานที่ต่อไปคือเราต้องไปโรงพยาบาล ทำหวังว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่ช่วยเรารักษาจากอาการนี้ได้นะ โอ้ยโอเคโอเค ผมให้ติ๊บแล้วกันผมเผาเหล็กให้แล้วกันนะ
โอ้ยขอบคุณมาก
โอเคไปครับผมโอ้ เพชรทำหกก้อนโอเควิ่ง เอาละโรงพยาบาลผมมาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ เหนื่อยมันเลย วิ่งวิ่ง โอ้ยถึงแล้วโรงพยาบาลโอ้โห โว้ มันใหญ่เลยแต่ทำไมมันรู้สึกมันโล่งๆไปแปลกๆเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น โอเค หมอ พยาบาลช่วยด้วยผมต้องการ คนช่วยโอ้โหไม่มีใครเลย ทำไมโรงพยาบาลมันโล่งอย่างเงี้ย เฮ้ย โล่งเลยโอ้เดี๋ยวนะ โรงพยาบาลมันต้องมีลิฟต์ไม่ใช่เหรอทำไมมันโอ้โห ทำไมมันต้องงี้ด้วยโอ้ย โอเคมา คือบันไดเอ้ย ชั้นนี้ไหมไม่ใช่อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนั่น หมออยู่ไหม โอ้ย อะไรเนี่ย มีสองที่ทางปิดทางขวาเลยหมอ ช่วยเลยหมอ เอ้า ไม่มีใครเลยอ่ะ เอ้ยนั่นใครนะ นั่นหมอใช่ไหมหมอ หมอ คนไข้เหรอคนไข้เข้ามาสิเลยโอ้อาการเป็นไงบอกหมอสิ หมอคือผมกระดูกหักกระดูกหักเหรอก็ทำไมไม่พักผ่อนนะ ผมโดนรักษามาแล้วแต่ว่าผมต้องการให้หายไปสุดๆนะเพราะอะไรเหรอหมอขอทราบสาเหตุหน่อยผมนะ ถ้าเราขาไม่หักเราสามารถวิ่งได้ใช่ไหมหมออ๋อใช่เวลาวิ่งเนี่ยเวลาเราก็วิ่งไปเดินเล่นได้อะมันรู้สึกดีใช่ไหมหมออ๋อใช่ แล้วเดินเล่นเนี่ยเราก็สามารถขโมยของได้เฮ้ยอะไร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 อ๋อป้าผมหมายถึงว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยสามารถไปกับเพื่อนได้อย่างเงี้ยอ๋อเหรอ แต่เธอหน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันรักษาแล้วกันนะไปลองบนเตียงสิอ๋อได้ครับผมหมอโอ้ห้องนี้เห็นได้เลยโอเคละเอาละหลับตานะโอเคหลับตาหลับตา ฉีดยาสลบไปหนึ่งปิ๊ก อ๋อลืมตาขึ้นมา อ๋อ โอ้ยอาการหายแล้วโอ้ไม่ปื้อเลยโอ้โหแต่นะหมอนี่คืออะไรหมอพอดีว่าหมอทำการดัดแปลงร่างกายนิดหน่อยนะเฮ้ย ผ่านฮะนี่ผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่โอ้โหอะไรเนี่ย นั่นแหละนะพลังที่ หมอให้ไปนี่คือพลังของแร่แร่เหรอแต่ว่านี่คือแร่สายลุงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหัวใจเด้งขึ้นไม่หยุดเลยอ๋อใช่ฉันจำไม่ได้เธอคือใครเธอคนที่กอบกู้ทำให้เราสามารถใช้แร่อย่างปกติของหมานะนี่คือระบบของฉันนะอุ้ย ขอบคุณมากเลยครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือหลังจากนี้คือจะเป็นยอมดูแล้วเข้าใจไหมโอ้ นั่นแหละครับหมอ งั้นผมสามารถตกตึกได้ไหมเนี่ยอ๋องั้นก็ลองดูดิเอ้า ได้หมอถ้าหมอพูดงี้ผมตกตึกแล้วไม่ตายเหรอเฮ้ยผ่านนะ ฮะตัวตึกวับปบปุ้มโอ้ย ผ่านนะไม่เป็นไรเลยโอ้ยโอ้โหบักนะ วันพันแมนโอ้โห อะไรครับเนี่ยเฮ้ย บ้านะโอ้ยทำไมหมอที่รักษาโอ้ดีจังเลยโอ้โห โอ้ my god โอ้ยนี่นะ หมัดจุงชุนจู้อุ้ยผ่านนะ แค่บล็อกเดียวโอ้ย แทบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดเลยถ้ามีอุปกรณ์แล้วก็โอ้โหเลยว่าจะขุดเร็วขึ้นหลายเท่าโอ้โหบ้านะเดี๋ยวนะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ นี่นะนี่นะเฮ้ยเพื่อนนายใจทำเหมือนกันเหรอเพื่อนเออนะฉันมั่นใจว่าฉันแข็งแกร่งเพราะหมอบอกแล้วฉันแข็งแกร่งนะเฮ้ย เอาละนุ๊บไปด้วยกันเลยนุ๊บเพื่อนแล้วแต่มึงเลยโอเคมา ได้เวลาแล้ว ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นได้เลยยายโอ้ว้าว โอ้ยบ้านะ โอ้ย ไม่เป็นไรเลยหู เราเป็นคนเก่งจริงเลยโตตายเลยอ๋อขอโทษนุ๊บตื่นมาก่อนนุ๊บตื่นมาก่อนนุ๊บอุ้ยต้องเสียค่าพยาบาลแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยตื่นมานุ๊บตื่นมา